เตรียมของเปิดร้านอาหารตามสั่งในบ้านด้วยอาหมวยใช้ตู้แช่แทนถังน้ำแข็งตื่นเช้ามาเนื้อแข็งโป๊กแบบนี้มีวิธีจัดการกับวัตถุดิบยังไงให้เปิดร้านได้ไวเช้านี้อาหมวยตื่นสายมากอาบน้ำแต่งตัวลงมาเปิดหน้าบ้านก็10 โมงแล้วพี่สาวได้ยินข่าวว่าอาหมวยไม่สบายเอาขนมมาฝากตั้งแต่เช้าเลยสวัสดีวันจันทร์พี่ๆทุกคนเลยนะคะณเวลาที่อาหมวยเปิดร้านเนี่ยน้ำแข็งเกาะตู้แช่เต็มเลยระหว่างวันอาหมวยจะถอดปลั๊กออกนะคะใครที่ใช้ตู้แช่เหมือนกันไม่สะดวกถอดก็ไม่เป็นไรที่ร้านต้องถอดค่ะเพราะว่าตู้มีระบบเดียวอุณหภูมิลดลงแล้วนะคะแต่น้องก็ยังแข็งอยู่เทคนิคการละลายวัตถุดิบของอาหมวยไม่ยากเลยค่ะนำเนื้อสัตว์มาผึ่งด้วยพัดลมประมาณ 30 นาที จากเนื้อแข็งจะกลายเป็นเนื้อพร้อมใช้งานเลยค่ะระหว่างที่เรารอเนื้อสัตว์เราก็จะมาทำการหุงข้าวแล้วก็จัดเตรียมวัตถุดิบไว้รอเลยนะคะข้าวที่ร้านก็ยังใช้ของตอตออยู่วันนี้หมดพอดีเลยค่ะต้องผสมกับข้าวหอมมะลิตาเบญจรงค์เข้าไปด้วยหลายคนถามว่าข้าวจากตอตอทำไมต้องผสมข้าวเหนียวคนสังเกตจากมืออาหมวยได้เลย จริง ๆ แล้วเหมือนเขาผสมมาแล้วนะคะเป็นข้าวหอมไม่ใช่ข้าวหอมมะลิที่อาหมวยใช้เป็นประจำอยากให้มันนุ่มเหมือนข้าวหอมมะลิแนะนำให้ผสมข้าวเหนียวเข้าไปนิดนึงค่ะหรือว่าเอาที่ทุกคนสะดวกได้เลยพี่ๆเอ้ยจริงๆวันนี้อาหมวยไม่ต้องเตรียมผักหรือว่าเตรียมของสดเลยนะเปิดร้านเท่าที่มีเพราะว่าไม่ได้ไปตลาดเห็นเทเข้าเทออกไม่ใช่อะไรอาหมวยอ่านไปเจอคอมเมนต์บอกที่ร้านใช้ถุงพลาสติกแล้วอยากจะกินประมาณว่าเหมือนอาหมวยใช้ถุงพลาสติกเยอะไปหน่อยต่อไปเราต้องใช้แบบ reuse แล้วไหมพี่ๆประมาณใช้เสร็จแล้วเอาไปผึ่งแดดแล้วเอากลับมาใช้ใหม่แบบนี้ได้ไหมคะจริงๆวันนี้อาหมวยตั้งใจจะมาปรับปรุงนำถุงพลาสติกออกแล้วลองเปลี่ยนมาใช้กระปุกหรือว่าถาดสเตนเลสแทนแต่อาหมวยก็ไม่แน่ใจนะคะว่ามันจะสะดวกต่อการทำออเดอร์แล้วในตู้เย็นเล็กๆอาหมวยมันจะเก็บได้หรือเปล่ามาดูฝั่งเนื้อของเรากันบ้างค่ะผ่านไปประมาณ 30-40 นาทีเนื้อของเราพร้อมใช้งานแล้วนะคะ สามารถรับออเดอร์ได้เลยถ้าต้องการความรวดเร็วไม่อยากถอดเสียบบ่อยๆก็แนะนำวิธีนี้ได้เลยค่ะแล้วข้าวที่เราหุงไว้ก็สุกตามๆกันพร้อมเปิดร้านรับออเดอร์ค่ะตื่น 10 โมงก็จะได้เปิดร้านประมาณช่วง 11 โมงเลยค่ะออเดอร์แรกก็เข้าประมาณ 11 โมงดีที่ยังทันช่วงเที่ยงนะคะอาหมวยก็เพิ่งเป็นไข้ฟื้นตัวมาเลยค่ะหลายคนเรียกร้องว่าขอคลิปยาวบ้างคลิปนี้อาจจะยาวหน่อยนะคะพี่ๆหวังว่าจะไม่เบื่อกันนะออเดอร์นี้ก็จะเป็น3ชั้นคั่วพริกเกลือแล้วก็หมูกระทะย่างให้3ชั้นคั่วพริกเกลืออาหมวยจะทอดออเดอร์ต่อออเดอร์นะคะจะไม่ทอดทิ้งไว้เอาใจคนชอบ3ชั้นไม่ชอบหมูกรอบวิธีการทำของอาหมวยก็ไม่ยากเลยค่ะทอดหมู3ชั้นให้กรอบจากนั้นนำพริกกระเทียมไปผัดแล้วก็ตามด้วยผงปรุงรสคั่วพริกเกลือแล้วก็โรยด้วยผักต้นหอมแล้วกระเทียมเจียวค่ะออเดอร์นี้ก็เรียบร้อยค่ะพร้อมเสิร์ฟเห็นของลูกค้าน่าทานอาหมวยขอแวะทานข้าวเที่ยงด้วยนะคะหลังจากทานข้าวเสร็จก็รับออเดอร์กันต่อยาวๆออเดอร์นี้ลูกค้าสั่งผัดพริกแกงหมูนุ่มแล้วก็หมูสามชั้นผัดรวมกันก็จะได้หน้าตาประมาณนี้เลยค่ะระหว่างนี้ออเดอร์ก็ดีดมาเรื่อยๆเลยที่ร้านอาหมวยก็จะเน้นรับ LINE MAN มีส่งเองบ้างแต่ต้องเป็นช่วงนั้นเสียเข้าดึกค่ะเพราะว่ารถมอเตอร์ไซค์ที่บ้านมีคันเดียวหลายๆคนถามพิกัดกระทะที่น้องอาหมวยใช้ด้วยนะคะหน้าช่องมีเลยแนะนำให้กดที่มีประกันสนิมนะราคา100 กว่าบาทสำหรับอาหมวยว่าใช้ดีค่ะออเดอร์นี้ผัดพริกแกงอีกแล้วค่ะพริกแกงหมูชิ้นที่ร้านก็จะมีถั่วฝักยาวก็ข้าวโพดอ่อนออเดอร์นี้เสิร์ฟคู่กับกระเพราหมูตุ๋นค่ะวันนี้ไม่เห็นเมนูหมูกรอบออกเลยวันนี้หมูกรอบที่ร้านหมดเกลี้ยงเลยค่ะแล้วอาหมวยก็ไม่ได้ไปตลาดด้วยไว้ทำพรุ่งนี้นะมาอีกหนึ่งออเดอร์ที่ทุกคนสงสัยหมูกระทะย่างให้กับซุกี้แห้งต่างกันยังไงซุ กี้แห้งจะมีการผัดพริกกระเทียมก่อนก็จะใส่ไข่ด้วยหมูกระทะย่างให้ไม่ใส่ไข่ค่ะ
แล้ว แต่
แต่แถมน้ำจิ้มโคราชไปแทนสำหรับอาหมวยว่ามันแตกต่างนะคะ อย่างสุกี้แห้งเราจะนำทุกอย่างไปผัดรวมกับไข่ อย่างหมูกระทะเราจะย่างหมูแยกจนกว่าจะกรอบจะเกรียม แต่ราคาเท่ากันค่ะสองกระทะนี้ราคาอยู่ที่ 60 บาท ฝั่งหมูกระทะย่างให้อาหมวยก็จะลวกผักแยกอีกรอบนึงนะคะขั้นตอนอาจจะจุกจิกนิดนึงแต่ว่าขายดีมากๆใช้เวลาในการผัดไม่นานค่ะแป๊บเดียวก็เกรียมแล้วปริมาณหมูไม่ค่อยเยอะเราใช้ไฟแรงแป๊บเดียวเกรียมเลย
จะ เพราะ
หน้าตาออกมาก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ พี่ๆว่า2อย่างนี้แตกต่างกันไหมคะหลายๆคนก็มักบอกว่ามันต่างกันตรงไหนมันเหมือนกันเลย อาหมวยก็ชักจะไม่แน่ใจแล้วค่ะ ต้องลองสั่งชิมดูนะที่แน่ๆอร่อยทั้งคู่ค่ะ 2ออเดอร์นี้เสิร์ฟคู่กับไก่ป๊อปด้วยค่ะวันนี้ที่ร้านซอสพริกหมดค่ะได้แต่มะเขือเทศต้องขออภัยลูกค้าด้วยนะคะระหว่างนี้คือรับออเดอร์ยาวๆเลย
นะ ค่ะ ค่ะ และ
อันนี้ห่อหมกทะเลไข่ข้นลูกค้าสั่งมาเผ็ดๆต่อด้วยออเดอร์หมูกระทะย่างให้ออเดอร์ไหนที่อาหมวยระบุเลขออเดอร์แสดงว่าพี่ไลน์แมนยังมาไม่ถึงนะคะหลายคนถามว่าอาหมวยทำงานคนเดียวอย่างเงี้ยทันได้ไงขึ้นอยู่กับการจัดเตรียมวัตถุดิบของเราด้วยค่ะอะไรที่มันใกล้มือหยิบจับได้สะดวกความไวของการทำออเดอร์จะตามมาเองค่ะวันนี้ข้าวไข่ข้นห่อหมกทะเลก็ออกดีมากๆร้านอาหมวยขายทุกอย่างแล้วก็มีหลายเมนูให้เลือกนะคะ
แสดง และ มัน ค่ะ ค่ะ มาก
มีถึงส้มตำด้วยนะเท่าที่เราทำไว้สำหรับแม่ค้ามือใหม่ก็ยังไม่ต้องทำหลายเมนูก็ได้ค่ะเห็นลูกค้าสั่งส้มตำอาหมวยก็อยากตามค่ะเนี่ยหลายคนถามว่าหัวกุ้งอาหมวยหายไปไหนทำไมไม่ใส่ด้วยอยู่ในท้องอาหมวยเองค่ะส้มตำย่างหัวกุ้งเสิร์ฟคู่กับมะพร้าวปั่นนมสดแหมพี่ๆมาทานข้าวรอบบ่ายด้วยกันนะคะ
ทำ ค่ะ ค่ะ
วันนี้อาหมวยต้องปิดร้านตอน4
ค่ะ
โมงค่ะเพราะว่าท่านเสเลิกงาน5 โมงเตรียมตัวต้อนรับคุณแฟนแล้วค่ะสำหรับวันนี้เปิดร้านไป5
ต้อง ค่ะ
ชั่วโมงได้มา 1,400 พี่ว่าน้อยไปไหมคะ
สี่